ดรสมคิดมาเล่าให้ฟังใน Facebook เดี๋ยวเรามาอธิบายขยายกระจ่างความจริงกันสวัสดีคุณนิพิฏฐ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณปองครับคุณอัญชลีครับสวัสดีครับผม
อยู่สร้างอนาคตไทยสบายใจดีไหมคะ
<laughs> ก็โอเคครับสบายใจดีครับมันอิสระมากกว่าเดิมเยอะครับผมครับ
โอ้โหอิสระมากกว่าเดิมเยอะของเดิมนี่คับแค้นเลยอะคะ
<laughs> ของเดิมเนี่ยเรา เป็นเสียงข้างน้อยเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เยอะนะครับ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 
อะไรได้ มีเรื่องมีเรื่องจะถามพอดีไปอ่าน Facebook คุณนิพิฏฐ์ เรื่องที่คุณนิพิฏฐ์เนี่ยเปิดอกคุยกับอาจารย์สมคิดอันนี้ก็ขออนุญาตสอนรู้สอนเห็น <laughs> ตามประษาตามประษาท่านผู้ชมจะได้ฟังด้วยขออนุญาตเบิกเกริ่นให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนะคะท่านผู้ชมคะคุณนิพิฏฐ์นี่เขียนใน Facebook พูดถึงเรื่องบ่ายวันหนึ่งเมื่อปลายปีหกสี่ถูกไหมคะ เป็นบ่ายวันหนึ่งเมื่อปลายปีหกสี่ปิดประตูห้องคุยกันกับดรสมคิดซึ่งคุณนิพิฏฐ์เรียกว่าอาจารย์ คุณนิพิฏฐ์ก็ถามว่ามีคนส่วนหนึ่งคิดว่าอาจารย์เป็นไทยเป็นไทยรักไทย อาจารย์ก็ตอบคุณนิพิฏฐ์ว่าเคยทำงานเศรษฐกิจให้ทักษิณตอนเป็นนายกทำนโยบายหลายอย่างเช่นสามสิบบาทกองทุนหมู่บ้าน ต่อมาออกจากทักษิณแล้วไม่ได้โกรธอะไรกัน คุณนิพิฏฐ์ก็ถามต่อว่าคนส่วนหนึ่งคิดว่าอาจารย์เป็นคนของประยุทธ์อ่ะเปลี่ยนอีก อาจารย์อาจารย์สมคิดก็ตอบว่าเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจให้กับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำหลายอย่างเช่นสวัสดิการแห่งรัฐคนละครึ่งเที่ยวด้วยกันเพิ่มค่าครองชีพให้ผู้สูงอายุซึ่งรัฐบาลก็ยังใช้อยู่ คุณนิพิฏฐ์ก็ถามอาจารย์สมคิดต่อไปอีกว่าอาจารย์อาจารย์ออกมาจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ คำถามนี้ทำให้อาจารย์หันควับมาหาคุณนิพิฏฐ์และตอบว่าผมไม่ได้ถูกไล่ออกหรือถูกให้ออกแต่ผมและคณะที่เรียกว่าสี่กุมารออกมาเองคุณนิพิฏฐ์ก็ถามอาจารย์สมคิดว่าแล้วทำไมอาจารย์ออกมาอาจารย์ตอบว่าแล้วก็หายไปเลยไม่อะไรอีกเลยขออนุญาตเรียนถามค่ะ อาจารย์ตอบว่า ทำไมอาจารย์ทำไมอาจารย์สมคิดถึงได้ออกมาจากพรรคพลังประชารัฐตอนนั้นคะ
เอ่ออันนี้นะครับที่ผมเว้นไว้นะครับอยากให้ เอ่อเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนี้ให้อาจารย์สมคิดท่านตอบเองดีกว่านะครับเหมือนกับที่ตอนที่ท่านออกมาจากคุณทักษิณเนี่ยนะครับ
อืม
มันก็เหตุผลคล้ายๆกันว่า ตอนออกจากคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์มาเนี่ยก็ ก็ไม่ได้โกรธแค้นไม่ได้โกรธเคืองอะไรกันนะครับแต่ก็คิดว่าออกมาดีกว่า
อืม
เหมือนกับตอนอยู่ที่อยู่กับพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับพอถึงเวลาหนึ่งก็คิดว่าออกมาดีกว่าส่วนเหตุผลเนี่ย
อืม
ผมว่ามันมันยัง มันเป็นเรื่องที่อาจารย์ก็บอกผมโดยตรงนะซึ่งผมก็เห็นด้วยแต่ว่ายังไม่ควรจะเปิดเผยในขณะนี้เอาไว้เวลาเลือกตั้งเราค่อยเปิดเผยเรื่องนี้ดีกว่าผมว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ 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 เอาละทีนี้พอพูดถึงเลือกตั้งขึ้นมาแล้วก็ต้องถามเรื่องเลือกตั้งนั่นแหละค่ะสร้างอนาคตไทยก็สร้างขึ้นมาเป็นพรรคใหม่นะคะก็หวังว่าลงสนามเลือกตั้งเที่ยวนี้คุณนิพิฏฐ์เอาหารร้อยหรือหารห้าร้อยคะ
คือคำถามนี้มีคนถามผมเยอะนะครับว่าชอบหารด้วยห้าร้อยหรือชอบด้วยหารด้วยหนึ่งร้อย
อันนั้นแน่นอนเราก็ต้องถามกันนะคะคุณนิพิฏฐ์จะจะเอาแบบไหนดี
ครับผม ผมผมเลยตอบว่าอย่าถามว่าผมจะเอาแบบไหนเรื่องที่หนึ่งนะครับอ่าแล้วก็อย่าถามผมว่าผมชอบแบบไหนมันไม่ใช่เรื่องชอบหรือไม่ชอบมันไม่ไม่ใช่เรื่องที่ผมจะเอาแบบไหนเอาต้องถามว่ารัฐธรรมนูญเขียนไว้ยังไงดีกว่า
อืม
ถูกไหมครับเราไม่มีสิทธิ์ชอบหรือไม่ชอบชอบหรือไม่ชอบเนี่ยมันต้องมันต้องตัดสินเตตอนแก้มาตราเก้าสิบเอ็ดในรัฐธรรมนูญทีนี้เมื่อมาตราเก้าสิบมันถูกแก้แล้วเป็นการแก้ไขครั้งที่หนึ่งของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องชอบไม่ชอบแล้วมันเป็นเรื่องต้องปฏิบัติตามมาตราเก้าสิบเอ็ดฉบับที่แก้ไขครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็ดูสิครับ
ร้อย ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดมันคือร้อยถูกไหมคะ
เราก็ ชัดเจนมากดูกกตสิครับที่เขาเสนอมาก็หนึ่งร้อยดูร่างของรัฐบาลที่เสนอมาสิครับก็หนึ่งร้อย
อื ม อืม
ดูร่างของประชาธิปัตย์เจ้าแห่งหลักการสิครับก็หนึ่งร้อย และมันมาพลิกในหนึ่งคืนเท่านั้นเองทำไมกกต มาพลิกทำไม รัฐบาลมาพลิกตอนหนึ่งคืนสุดท้ายของการแก้ กฎหมายเลือกตั้งนะครับมันแปลกมากนะครับครับครับ
ค่ะ ค่ะ แปลกยังไงคะขอถามแบบซื่อๆนะคะแปลกยังไงอ่ะคืนเดียวพลิกจากร้อยเป็นห้าร้อยแปลกตรงไหนอ่ะ
คือคือตอนที่เขา หารด้วยหนึ่งร้อยเขาคิดตกผลึกมาแล้วว่ามันต้องอนุวัตให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบเอ็ด ซึ่งมันมันหนีหารหนึ่งร้อยไปไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเวลาเราเริ่มสมาธิในการ เวลาเราเริ่ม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 มีสมาธิในการเขียนกฎหมายเนี่ยเราต้องเริ่มเราต้องเริ่มคิดว่ามัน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 คืออะไร นะครับมันต้องตกผลึกตรงนั้นก่อน
ค่ะ
นะครับเพราะเพราะนั้นตอนเขียนกฎหมายนี่มันหารด้วยหนึ่งร้อยแสดงว่าคุณตกผลึกมาตามรัฐธรรมนูญแล้วแล้วทำไมคุณมาเปลี่ยน หนึ่งร้อยเป็นห้าร้อยผมว่าเปลี่ยนเยอะมากนะร้อยแปดสิบองศานะมันไม่ใช่เปลี่ยนยี่สิบห้าองศาหรือเจ็ดสิบองศานะมันเปลี่ยนร้อยแปดสิบเลยซึ่ง
อืม ค่ะ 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 แต่แต่ทุกคนก็
ซึ่งมันไม่ควรจะ
แต่ทุกคนก็เห็นดีเห็นงามด้วยนี่กับห้าร้อย
ครับ เห็นดีงามเนี่ยมันขัดต่อกฎหมายมันก็ไม่ได้หรอกครับ
อ่ะแล้วมันมาถึงวันนี้แล้วจะยังไงต่อไปอะคะ
ผมว่ามันต้องยังไงกกตคุณต้องยืนยันนะครับพอพอเขาร่างเสร็จแล้วก็ต้องส่งกกตส่งศาลใช่ไหมครับศาลฎีกาใช่ไหมครับ
ใช่
กกตคุณต้องยืนยันว่าตอนที่คุณเสนอร่างนี้มาเนี่ยนะครับ คุณเสนอหารหนึ่งร้อยมานะ คุณจะยืนยันหนึ่งร้อยที่คุณเสนอไหมหรือคุณเปลี่ยนไปเป็นห้าร้อยตามที่รัฐสภาก็แก้ไขกฎหมายของคุณ
อืม อ่า
ถ้าคุณ ถ้าคุณเปลี่ยนกลับไปกลับมาอย่างนั้นต่อไปกฎหมายเวลาคุณเสนอกฎหมายคุณเละเลยนะผมจะบอกให้
ค่ะเพราะฉะนั้นลำดับถัดไปคือกกตต้องยืนยันเรื่องหนึ่งร้อย
อ่า ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ้าว แล้วที่ผู้ที่ แซ่ซ้องเรื่องห้าร้อยกันมาจะทำยังไงอะคะ
ก็ต้องยอมรับว่ากฎหมายมันเป็นอย่างนั้น
อืมไม่เห็นมีตอนตอนที่ตอนที่เรื่องห้าร้อยกันไม่เห็นมีใครพูดเรื่องมาตราเก้าสิบเอ็ดเลยอะ
ถ้ากกต ครับ ก็ผมก็ก็แปลกใจว่านักกฎหมายหรือสสในรัฐสภาสวมันเป็นอะไรกันไปหมดแล้ว ไอ้ที่คุณเขียนมาเนี่ยมันเป็นเก้าสิบเอ็ดเดิมก่อนแก้ไข พอเก้าสิบเอ็ดที่มันแก้ไขแล้วมันเป็นหนึ่งร้อยแล้วมันไม่สามารถเป็นห้าร้อยได้เลยอาจารย์วิษณุเกก็บอกว่ายังแปลกเลย
อืม อืม เอ๊ะแล้วอย่างนี้มันยังไงนี่นี่ไม่ใช่กัดกระดุมเม็ดแรกผิดนะอันนี้คือผิดหมดทุกเม็ดเลย
<laughs>
<laughs> มันผิดทุกเม็ดเลยเดี๋ยวก่อนมันมาตราเก้าสิบเอ็ดบอกว่าให้ร้อย แล้วอยู่ดีๆเขาไปเข้าไปวาระแล้วเขากลับมาที่สภาแล้วเขาก็หายไปแล้วกลายเป็นห้าร้อย
ครับ มันก็มีบางส่วน
แล้วเราก็ต้องไปบอกกกต ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
กกตต้องยืนยันกลับมาว่าเป็นร้อย
ครับผม
อ่าทีนี้พอกกตยืนยันกลับมาว่าเป็นร้อยแล้วทำยังไงต่อไปผู้ที่เขาเอาห้าร้อยกันแล้วเนี่ยมันต้องกลับไปแก้อะไรไหม
สภาต้องมา สภาต้องมาทบทวนนะครับต้องเปิดเปิดประชุมว่าเออที่เราแก้ไปนี่องค์กรอิสระซึ่งเขาเป็นเจ้าของกฎหมายเขาไม่โอเคนะเราแก้ผิดหลักการของเขานะ
อ่ารัฐบาลก็ต้องมาทบทวน
อ่าเราเราจะยืนยันไหมหรือเราต้องแก้เป็นไปตามองค์กรอิสระเจ้าของกฎหมายเขา
อ่ะแล้วถ้าเรายืนยันว่าจะเอาห้าร้อยอะค่ะ
อ่าถ้า ก็ต้องต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญครับ
อ่ามันก็จะไปสิ้นสุดที่ศาลรัฐธรรมนูญแบบที่หมอระวีบอกใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญท่านเป็นผู้ตัดสิน
แต่ว่าถ้ารัฐสภาเขาเห็นด้วยกับองค์กรอิสระซึ่งเป็นเจ้าของกฎหมายมันก็ต้องจบมันก็ต้องจบอยู่ดีครับมันไม่ต้องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความครับ
ที่ แต่ดูเหมือนว่ารัฐบาลเขาจะไม่เห็นด้วยกับร้อยนะดูเหมือนรัฐบาลจะเห็นด้วยกับห้าร้อยนะ
ก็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 ค่อยดูฮะก็ดูว่าเวลากกตเขาแย้งมาเนี่ยเสียงส่วนใหญ่จะเอายังไงก่อนครับครับ
แล้วจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่อะคะจากที่กกตเขาแย้งมาแล้วก็เอากลับไปที่ศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญส่งกลับมาเนี่ยคำตอบกลับมามันจะใช้เวลาตอนนี้ขั้นตอนนี้โปรเซสเนี้ยเท่าไหร่นะคะ
เออผมจำจำตัวเลขไม่ได้แน่นอนนะครับแต่ว่ามันก็อยู่ในระยะเวลาที่ที่อยู่ในวาระของสภานี้ครับมันมันยังทันอยู่
ค่ะ
เวลานี้เขาเขาเขาคิดคำนวณไว้หมดแล้วตั้งแต่ตอนเริ่มแรกว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าองค์กรอิสระคัดค้านต้องใช้เวลาเท่าไหร่ มาพิจารณาใหม่ใช้เวลาเท่าไหร่ส่งศาลนูนใช้เวลาเท่าไหร่ครับผมคิดว่าพฤศจิกามันก็น่าจะจบได้ครับอย่างอย่างช้าสุดพฤศจิกาก็จบได้หมดครับ
พฤศจิกาก็จะได้รู้เลยว่าร้อยหรือห้าร้อยอีกรอบหนึ่ง
ผมว่ามันเริ่มรู้ตั้งแต่องค์กรอิสระคือกกตทำความเห็นนะครับเริ่มรู้แล้วครับ
ค่ะถามคำถามว่าร้อยหนึ่งได้กับใครคะใครที่ได้ได้ประโยชน์จากร้อย
ครับผม เอ่อผมไม่คิดว่าใครผมจะไม่ตอบคำถามนี้แล้วกันนะเอาเป็นว่าร้อยหนึ่งมันเป็นเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญใครได้หรือไม่ได้เนี่ย
อืม อืม
คือหนึ่งร้อยเนี่ยก็เคารพถึง เอ่อเอ่ออะไรนะเสียงไม่ตกน้ำครับ
อืม
คุณอัญชลีครับที่เขาบอกไม่ให้เสียงตกน้ำไม่ให้เสียงตกนี่แหละครับหนึ่งร้อยเลยครับเสียงไม่ตกน้ำ
ค่ะ หนึ่งร้อยคือเสียงไม่ตกน้ำแล้วห้าร้อย
ใช่ ห้าร้อยนี่เอาต้องเสียงของ ห้าร้อยนี่เอาเอาเสียงของอะไรนะบัญชีรายชื่อนะครับกับ เอ่อเขตมารวมกันซึ่งเก้าสิบเอ็ดที่เขียนใหม่เนี่ยเขาไม่เอาเขตแล้วเขตนี่ตกน้ำสมมติว่าคนได้ที่หนึ่งได้ ห้าหมื่นคะแนนคนที่สองได้ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนแพ้กันหนึ่งคะแนนตกน้ำหมดเลย สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนตกน้ำเลย
ค่ะ
ตกน้ำเลยเขาเลยมาเขียนเป็นระบบบัญชีรายชื่อว่ามาเอาตรงนี้มาเฉลี่ยเพื่อไม่ให้ตกน้ำ
อืม ค่ะ
แต่แต่พอมาเฉลี่ยนะคุณจะเฉลี่ยด้วยหนึ่งร้อยหรือเฉลี่ยห้าร้อย รัฐธรรมนูญที่เขียนใหม่บอกว่าต้องเฉลี่ยในหนึ่งร้อยที่เขาเลือกบัญชีรายชื่อไม่ใช่เอา
อืม อืม
ไม่ใช่เอาสี่ร้อยที่เขตมารวมด้วยแล้วครับผมครับ
อืมอืม ขอสุดท้ายนะคะอยากเรียนถามคุณนิพิฏฐ์ว่าสร้างอนาคตสร้างอนาคตไทยเป็นพรรคใหม่เห็นเปิดตัวกันวันนี้วันสองวันนี้เห็นเปิดตัวกทมนะคะ คือจุดที่สร้างอนาคตไทยเนี่ย จะสามารถที่จะก้าวเข้าสู่การเมืองได้ ทั้งเขตและบัญชีรายชื่อเนี่ยจะต้องทำยังไง เพราะว่าตอนนี้ก้าวไกลเขาก็กลุ่มคนรุ่นใหม่ ใช่ไหมคะแต่ละคนเขามีแฟนคลับของเขาอยู่แล้วมีฐานคะแนนของเขาอยู่แล้วฐานของสร้างอนาคตไทยอยู่ตรงไหนอะคะ
ผมคิดว่าเราต้องตั้งหลักนะครับตั้งหลักว่า เวลาตอนผมคุยกับอาจารย์สมคิดเนี่ยเราคุยกันในหลักการสองสามเรื่องนะครับที่เราจะไปกันได้นี่หลักการหลักนี้เราละเมิดกันไม่ได้ถ้าไม่เอานี้อาจารย์สมคิดก็ไม่เอาผมถ้าไม่เอานี้ผมก็ไม่อาจารย์สมคิด
ค่ะ
เรื่องที่หนึ่งที่เราคุยกันหนึ่งเราไม่สุดขั้วทางการเมืองแล้ว
อืม
ไอ้ผมนี่ก็ไม่ใช่คนขี้ขลาดนะผมก็สู้มาตลอดนะชีวิตผมเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ถ้าเราสู้กันสุดขั้วแบบนี้เราในไม่กี่ปีข้างหน้าเราแข่งเวียดนามไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เราจะแข่งกับมาเลเซียไม่ได้แล้วเราจะให้คนอยู่ในความขัดแย้งเกินหนึ่ง
ค่ะ
generation ไม่ได้อันนี้ไม่สุดขั้วทางการเมืองเรื่องที่สองนะครับที่เราถือเป็น
ค่ะ
ก่อกำเนิดของพรรคนี้ก็คือพรรคนี้นะครับเราจะมุ่งในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเป็นอันดับแรกเลย นะครับเราคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีปัญหาเศรษฐกิจตามมาเยอะช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยเรื่องปากเรื่องท้องของประชาชนจะเกิดมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องระดมทีมเศรษฐกิจที่ประชาชนไว้วางใจมาอยู่ใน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 พรรคให้มากที่สุดเราเลยระดมสมองกันคิดถึงนโยบายเศรษฐกิจ เยอะที่สุดเราคิดเรื่องเรื่องการเมืองน้อยน้อยครับครับ
ค่ะ
อันนี้คือจุดจุดแข็งที่ที่เราคิดว่าเรามีอยู่สองเรื่องครับประการที่สามคือเราเนี่ยเป็นพรรคการเมืองที่ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ค่ะ
อันนี้ของเราชัดเจนสามเรื่องนี้ครับครับครับ
ค่ะ ค่ะโอกาสหน้าได้คุยกันยาวๆนะคะฝากกราบสวัสดีคุณสมคิดกับอาจารย์สนธิรัตน์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะคุณนิพิฏฐ์สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นเรื่องแล้วนะคะทั้งร้อยและห้าร้อยเดี๋ยวต้องรอดูกกต.ต่อไปแล้วกันอันนี้คุณนิพิฏฐ์ก็แวะเวียนมาพูดคุยกับเรา